จากครัวญี่ปุ่นสู่สันกำแพง อยากลิ้มรสความ homey แบบญี่ปุ่นแท้ๆต้องมาที่นี่เท่านั้น มาวันนี้บูบิล่ามีร้านเด็ดมาป้ายยากันอีกแล้ว ตามหาร้านเด็ดในเชียงใหม่กด save คลิปนี้ได้เลย พามาที่ร้าน Kamimura โซบะสันกำแพงที่อยู่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่พอสมควรตามรีวิวมาแนะนำให้โทรจองก่อนนะกลางวันเนี่ยคนจะแน่นสุดๆเลย ร้านอบอุ่น homey สุดๆ feel เหมือนมากินข้าวที่บ้านเพื่อนยังไงอย่างนั้นเลย ร้านก็มีให้เลือกไม่กี่อย่างนะทุกคนแถมราคาดีด้วยป้าเจ้าของร้านที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมา 20 กว่าปีได้เรียนรู้สูตรอาหารญี่ปุ่นแบบ homemade แท้ๆได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยจึงเปิดร้านอาหารร้านนี้ขึ้นมาความเรียบง่ายแต่ละมุนนี่แหละเสน่ห์ของ Kamimura โซบะหน้าตาอาหารอาจจะดูธรรมดาแต่บอกได้เลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาแน่นอน ถึงทั้งทีบีก็ขอจัดหนักกันหน่อย เริ่มต้นกันที่เมนู signature อย่างโซบะเย็นเทมปุระกันสักหน่อย โซบะเย็นที่น่า eat สุดๆทุกคนดูดิ เข้าไปคำแรกทุกคนคิดถึงญี่ปุ่นมากเลยอะกินอาหารญี่ปุ่นแบบรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยร้านนี้ตอบโจทย์มากเลยทุกคน กับเซตเทมปุระผักที่ให้มาก็คือเข้ากันสุดๆอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือเต้าหู้เย็นนั่นเองเหยาะโชยุลงไปด้วยนะทุกคนสันหน้าตาก็คือน่าทานสุดๆเต้าหู้เย็นที่อร่อยที่สุดตั้งแต่บีเคยกินมาต้องลองเลยนะเซตหมูทงคัตสึน่า eat สุดๆเลยทุกคนกับซอสทงคัตสึก็คือฟินขึ้นสวรรค์เลยมาแบบกรอบนอกนุ่มในจะกินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยกินกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆก็คือเข้ากันสุดๆบอกได้เลยว่า10 10 10ไม่หักเลยอยากพลาดร้านเด็ดๆโดนๆกดติดตามช่องบูบีมีเรื่องเล่ากันได้เลย